กราบสวัสดี FC เวียงห้วยแถลงทุกท่านครับวันนี้ก็ มาชมคลิปที่ EP ที่ 57 นะฮะ วันนี้ก็มานำเสนอ พระรอดฮะ พระรอด วัด ชัยพระเกียรติพ.ศ. 2497 นะฮะ ใต้ฐานนี้ต่อโค้ดเลข 5 ครับ เป็นพระที่มีชื่อดีครับ พิธีดีครับ ก็ ดูพระไปด้วยเดี๋ยวผมบรรยายไปด้วยนะครับคือ เป็นพระที่ มีชื่อชัยแล้วก็มีเกียรติเป็นชื่อดีครับเป็นพระที่พุทธาภิเษกใน ปีพ.ศ. 2497นะเกจิ108 องค์นะฮะนี่ก็ มีการสร้างในสมัยก่อนเป็นพระพิมพ์ใหญ่ครับ ข้างหน้าก็จะสวยเดิมฮะ ที่สะสมเก็บไว้นี่ก็มีทั้งหมด 24 องค์ครับอันนี้องค์นี้ก็เป็น ใต้ฐานก็มีโค้ดเลข 5ก็เป็นพระที่ ค่อนข้างจะ สมบูรณ์สวยเดิมฮะ ก็เป็นพระที่ ค่อนข้างที่จะน่าสะสม เกจิปลุกเสกสมัยก่อนก็ มีเยอะครับเอาแบบที่ทางเหนือเลยก็ เจ้าคุณสมโพธิวัดสุทัศน์นะฮะแล้วก็เจ้าคุณศรีสุวรรณวิสุทธิ์เจ้าคณะจังหวัดลำปาง มีกิจิร่วมสมัยก่อนก็มีหลวงปู่นาควัดระฆังฮะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม พระครูวังวัดบ้านเด่น แล้วก็พระครูอาคมสุนทรสุทัศน์นะครับ แล้วก็หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางแล้วก็หลวงพ่อทบวัดชนแดนฮะ แล้วก็มี หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือตลอดจนถึงหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วฮะ เกจิสมัยก่อนปลุกเสกเยอะฮะ องค์นี้ก็เป็นพระที่ค่อนข้างที่ เป็นพระที่สร้างปีลึกๆฮะ องค์นี้ก็ที่เอามา ไลฟ์ให้ FC ดูนี่ก็เป็นพระพิมพ์ใหญ่ฮะ พิมพ์ใหญ่ทุกองค์ฮะ ใต้ฐานนี้ต่อโค้ดเลข 5ปั๊มแล้วก็จะมี พิมพ์ที่เป็น ใต้โค้ดเลข 5เขียนมีแค่องค์เดียว ก็ นี่ฮะ ดูคำบรรยายผมไปเรื่อยๆนะฮะองค์นี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาก็ เอามาให้ FC เพื่อจะสะสมพระรอด เป็นพระปีลึกนะปีลึก เป็นพระที่ ชื่อดี พุทธาภิเษกก็ดีเป็นพระที่ เป็นพระปีลึก พระรอด พิมพ์ใหญ่ ครับผมเป็นพระพิมพ์ใหญ่ วัดชัยพระเกียรติเชียงใหม่นี่ก็เป็นพิธีเสาห้าเลยฮะ2497ครับ ส่วนมากก็จะมีพระ เนื้อเขียวคาบแดงพระสวยๆทุกองค์มีหน้ามีตาชัดเจน เป็นพระค่อนข้างที่จะดูง่ายมีโค้ดชัดเจนแล้วก็ เป็นพระที่ทุกองค์ไม่มีอุดไม่มีซ่อมครับ เป็นพระแท้ เป็นพระแท้ดูง่ายครับ ทุกองค์เป็นพระพิมพ์ใหญ่ครับ นะครับ องค์นี้เป็นสีเขียวคาบมอยครับ แต่องค์นี้พิเศษหน่อยคือได้ฐานนี้ เป็นโค้ดเลข5แต่ก็เป็น อะไรเขาเรียกว่า เลข5เขียนเป็นเลข5ตัวรวดนะฮะองค์เดียวครับองค์เดียว ทั้งหมดที่ได้มาวันนี้ก็มีองค์เดียวนอกนั้นก็เป็น เลข5ปั๊มนะฮะนี่เป็นทั้งหมดนอกนั้นเป็นเลข5ปั๊ม นี่ฮะดูครับ นี่ครับเปรียบเทียบ ก็ มันจะสุ่มหยิบให้ดูนะ เพราะว่า ทั้งหมดที่ได้มาวันนี้ก็ นะครับมีคนเลข5ปั๊มทั้งหมด ได้มาวันนี้ก็เป็นพระที่ สภาพ สวยๆทุกองค์ครับ FC ท่านไหนสนใจก็แอดไลน์สอบ มาขอแบ่งราคาเอาไปบูชาครอบครองก็ได้ครับผมเปิดที่ราคา 1,500 ต่อองค์ครับ ทั้งหมด24องค์เป็นพระเก่าเก็บนะครับ สวยๆมีหน้ามีตาทุกองค์ครับถ้าท่านจะเหมาก็ได้นะครับนี่องค์นี้ก็เป็นองค์เดียวกับองค์เมื่อกี้ครับ ที่เป็นพระที่ โค้ดเลข5เป็นตัวเขียนครับอันนี้ก็ นี่ครับเป็นพระที่ พิมพ์ใหญ่ทุกองค์พิมพ์ใหญ่ทุกองค์ เป็นพระที่พุทธาภิเษก ดีมากครับ วันนี้ก็มานำเสนอ พระรอดพระรอด พระรอดอย่างเดียวครับมีพระรอดนี่รอดอย่างเดียว ก็ครับ สนใจก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ที่ 0857704527 ครับผม เวียงห้วยแถลงครับนี่ครับ EP ที่ 17 วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีครับ